กระด้ให้นะคะเวลาเราเอาไปซื้อของไปจับใจ้ายในตลาดค่ะเอาถุงหนึ่งค่ะเตี๋ยมกินไหมมีรถเลรมัร้ยมีรถเลรมั้ย ขนมไทยร้านนี้อร่อยนะคะหวานน้อยค่ะเพื่อเป็นเกือรของบ้านหมอตลาดหัวปีดีต้อนรับค่ะขนมเปียกปูนขนมโคนะคะลองชิ <c oughs> ม <c oughs> แป้งจะหนึบกว่าขนมต้มนะคะอร่อยหอมงาอันนี้หอม ขายขนมอะไรบ้างคะขนมมันม่วงมันสัมปะหลังฟักท,ทองขนมกล้วยค่ะอร่อยนะคะแป้งน้อยค่ะแล้วไม่หวานมากค่ะน้องชิมดูได้นะคะสวัสค,ค่ะสวัสดีค่ะตลาดหมูปี้มยองริบห้าจ้าห<ม>ยิบจับถานรูปได้ค่ะของอะไรก็จะเป็นฐานแบบนี้คะ่ะน้องพลอยออกมาเป็นอย่างนี้ดูสิข้างนมนเป็นมะกรูดหรือค่ะว้าวอันนี้เขากวนกละแมนะคะ จับกละแมมาใส่เข่งนะคะหน้าตาดีทีเดียวอันคือฟักทองนะคะเรียกฟักทองบัตเร์นัดนะคะเนตออกมาจะเป็นแบบนี้ตรงนี้เป็นเม็ดขุดเอาเม็ดเอาแล้วเธอก็ทานเนื้อตรงนี้นะคะเนื้อร่อยอ่ะเนื้อหวานมากเหมือนมันตายแล้วได่ยินาจเราปอกไว้ให้แล้วค่ะสดสดคะยค่ะใหญ่มากอ่ะเขาเก็บผักเคลนะคะโอ้โหผักออแกนิกนะคะ ขาม๊าอุดอ้วนน่าก I mean, like ินมากขนมสามเกระเอเป็นยังไงคะข้างในมีถั่วมีมะพร้าวแล้วก็มีงาเหมือนขนมกงคล้ายไหมอ่ะเนาะข้าวโป้งอันนี้รูปมาเบอรี่นะคะไอศครีมมอเบอรี่นี่ห้ามพลาดเลยอร่อยมากๆค่ะทอม่อนคมก็เหมือนแยมเนาะใช่ค่ะเห็นแล้วก็ซีดปากนะคะตะลิงปิง ซื้ออาหารเสร็จเขาก็จะมีโต๊ะนะคะอยู่ตามซุ้มไม้ไผ่ต่างๆนะคะซึ่งนั่งเย็ยนสบายแล้วก็ได้บรรยากาศสุดๆเลยค่ะนยอนปะตอนยอนปะตอนยอนตอนยอนตอนยอนขอ,อ,องเสร็จแล้วเขามีจุดแพ็คใส่ถุงให้เราอีกทีน,นะคะเอตาตะกร้าคืนแล้วก็เอาถุงปาสติกกับตลาดหัวตรีเป็นตลาดชุมชนที่น่ามาอุดหนุนมากนะคะอย่าลืมมากันนะ